ลูกๆค่ะ วันนี้เรามาเลือกงานกันค่ะ งานที่ลูกทำอยากได้อะไรบ้าง โบนัส หนึ่งครั้งต่อปีเหรอคะ โอ้โห ที่นี่ขายประกันกับแม่จิ๊บ โบนัส ห้าหกครั้งต่อปี เงินเดือนจากโบนัส ผลประโยชน์จากโบนัสอีกมากมาย โบน เอ่อ คอมมิชชั่นแปลงเป็นโบนัส แปลงเป็นเงินเดือน แปลงเป็นคุณวุฒิเที่ยว ท่องเที่ยวต่างประเทศ อ่า แปลงเป็นค่ารักษาพยาบาล ค่าห้องพิเศษ มีอะไรมากมายที่นอกเหนือจากเราอาจคิดไม่ถึง จริงๆแล้วแม่จิ๊บเข้ามาในงานนี้ เพราะแม่จิ๊บอยากจะ เอ่อ มอบมรดกในวันสุดท้ายที่แม่จิ๊บขี้เกียจทำให้ลูกทั้งสองคน ลูกขา ลูกแม่จิ๊บสองคนมาทำด้วยแล้ว คนหนึ่งยี่สิบกว่าปี คนหนึ่งสิบเจ็ดปีก็เกือบยี่สิบปีเหมือนกันแล้วนะคะ ตอนนี้แม่จิ๊บก็คอยดูแลเอาใจใส่เล็กๆน้อยๆตามอายุนะคะ เพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนทุกคนลองเข้ามาขายประกันดู ถ้าหากว่าเราทำไม่ได้เราก็ได้รู้จักกัน ถ้าอยากทำได้ไม่ยากค่ะ การทำได้ก็เพียงแค่เลียนแบบคนเก่ง เลียนแบบคนที่สำเร็จ คนที่สำเร็จเราใกล้เขาเราซึมซับ ความรู้ความจริง ความเป็นคุณภาพจากเขา เราก็จะเหมือนเขา อันนี้พระพุทธเจ้าก็ดำรัสอยู่แล้วนะคะว่า ถ้าหากว่าเราศีลเสมอกัน เราก็จะได้อยู่ด้วยกัน ลูกๆค่ะ หลายคนถามแม่จิ๊บว่าสำเร็จได้อย่างไร ก็เหมือนที่พูดมานั่นแหละค่ะ สำเร็จได้ไม่ยากถ้าเราต้องการจริง เอาความจริงใจเข้ามา เอาความ เอาจิตวิญญาณเข้ามาว่าเราต้องการสำเร็จ ต้องการสำเร็จมันก็จะสำเร็จ เพราะเรามีความสำเร็จ แบบขั้นต่ำกลางสูง สูงสุด ไว้เฉลยแล้ว เฉลยไว้ให้เรียบร้อย ลองมาดูนะคะลูกขาว่าเราจะทำได้หรือไม่ ว่าจะใช่เราหรือไม่ ใช่หรือไม่ใช่ เราก็ลองดูก่อน ถ้าลองดูแล้วไม่ใช่ เราก็จากกันด้วยดี ศีลไม่เสมอก็อยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่ดีใช่ไหมคะลูกขา หวังว่าแม่จิ๊บจะได้ร่วมงานกับลูกๆนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ